อยากให้ลูกเป็นคนดี ตั้งใจเรียน มักหยังชอบหยังก็ตั้งใจเรียนเอา
เรื่องดีๆที่บ้านฉัน ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง เป็นครอบครัวที่มีความรัก ความปรารถนาดีต่อกัน จากสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นนี้ ทำให้เราได้ใส่ใจตัวเองและคนที่เรารักมากขึ้น แม่คอยให้การสนับสนุน ช่วยสร้างแรงผลักดัน และเป็นกำลังใจให้ผมในทุกๆด้าน ส่งเสริมให้ผมได้เรียนดนตรีพื้นบ้าน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมดนตรีอีสานบ้านเรา ท่านตามไปเชียร์และให้กำลังใจทุกๆครั้งที่ผมทำการแสดงหรือแข่งขัน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่บ้านของผม เกิดจากความรักและความห่วงใยจากครอบครัว และได้เห็นรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุข